ซีเรียสดิ
ยังไงก็แพ้หรือไม่ก็เกมให้กูแพ้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ใช่ น่าเจ็บใจสุดคือแบบเอาแม่งเอามันขึ้น เอ็ม วี พี ด้วย
สุดสุดนะ
เออสุดจริงว่ะ เกมมันเอาคือถ้าเป็นคนอื่นอ่ะยังไม่เท่าไหร่นะมันเอาคนที่กากที่สุดในห้องอ่ะมาขึ้นแบบ Play of the Game มัน Play of the Game ตรงไหนอ่ะ แล้วแล้วช็อตที่เอามาคือฟุกยิงหัวแค่คนเดียวอะนะ
มาสัจจัน
โอ้ย ไอ้สัส ไอ้เหี้ยเฟซบุ๊กโอเบโตอยู่ไหนวะกูส่งลิงก์นี่ไปให้ดูแม่งเลย
เอา replay ไปมาดู
ทำไมคนอย่างนี้ถึงขึ้น M ครับถามหน่อย
ไม่ตาย
เฮ้ยแอคแท็กว่ะเลิกช้าได้ ตัวอะไรดีอะไรเนี่ยโอ้ตัวยืนตัวยิงยิงสองตัวนะ เอาซิกมามายืนยิงดีกว่าดีกว่า
อืม
ยืนอยู่กับที่แหละขาตาย ไปอยู่ฝั่งนู้นดิกูเพิ่ง report ไปเนี่ย
Activating the barrier. Barrier is split. My barrier is gone. What awaits us beyond this plane?
เป็นไงกูกูเฟี้ยวป่ะ
มึงไปแย่งไงวะ
เดินมาดิไม่กูบินมา ตายแล้วหนึ่งเป็นไง นี่ขนาดกูยืนยิงเนี่ยกูยังไปล้วงได้
แล้วมึงโหขนาดนี้อะ เออกูตาย อย่างนี้กูฮิวมากกว่าไอ้เหี้ยนั่นเองนะ
แทงแล้วตายแทงแล้วตายแทงแล้วตาย
ข้างหลังอ้อมหลัง โอ้โห สวย โอ้ยนี่กูตายไปสองรอบกูยังฮิวมากกว่าไอ้เหี้ยนั่นนี่ ควรจะฮิวแท้ๆ แต่ไม่มีโอกาสได้ยิงเลย
นี่กู นี่กูตัวยืนยิงจริงไหมเนี่ยทำไมกูเดิน แทบจะเป็นตัวล้วงแล้วนะเนี่ย
เดินไล่
An enemy appears. Collapsing the barrier. Enemy vector calculated.
เฮ้ยมันร้อนจริงว่ะไม่ได้ละ
The enemy outnumbers us. Barrier has been overwhelmed.
นี่อยู่ไกลไปนะ
It's all wrong.
ฝั่งนู้นมันนิ่งจัง
ไม่ไหวเลย
Plenty for everyone. Pulse munitions to
อย่าบอกนะว่าไอ้นี่คือหลุมที่คน
ยังไม่ฉีกมากไม่ฉีกมาก
หืมนี่ยังไม่ฉีกมากพออีกเหรอ
<laughs> กูอยู่กูอยู่ข้างหลังเลย
โอ้มันฝั่งนู้นเล่นเป็นจังอ่ะ เล่นกากๆไอ้นี่มันที่พ่อ
เฮ้ยกูหินหินอ๋อหินอัดหน้ากูเลย
แทนอะไรล่ะ เฮ้อ ฝั่งนู้นเปลี่ยนมาออกแล้ว
เออ
มึงว่าซาอะไรเยอะปะไม่ใช่ว่ะดูฟิชเฉยเลย แสดงว่ามันน่าจะรู้จุดอ่อนเราแล้ว
อ๋อโจมตีจุดอ่อนให้หนักขึ้นเหรอ
เออ จุดอ่อนของมันอยู่ที่หัวใจ
ว้ายมุกอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยไปแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
เออดันรถเลยก่อน
เฮ้ยมาแล้วใช่ไหมใช่ไหมอย่าไปดูถูกเขาดิ
อืม
ต้องใช้เวลาหน่อยเครื่องมันไม่ร้อน
โหทำไมไม่เอาเข้าไมโครเวฟร้อนช้าเกิน
เปลี่ยนจริง เราจะได้อะไรจากสิ่งพวกนี้
ไอ้พวกตัวยิงยิงข้างหลัง ถ้าตีนไม่พิวพอหนีกูไม่พ้นหรอก
มันเก่งขนาดนั้น
เดี๋ยวให้กาวให้เก่ง อยู่พี่
หนูฟิตหนึ่ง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 หนูฟิตหนึ่งตรงกูกูกู โอ้ไม่ไหวละ
ชีวิตปกป้องชีวิต
สองพัน
เอาดูฟิตมายืนยืนยืนเฉยๆเนี่ยนะ
Payload stalled. We need to get a move on.
เอ้าออกมาก็ได้ฮิวได้เหี้ยเออ
อะไรอ่ะ
ลอยกลางอากาศเลยกูเห็นเลย ดันรถอยู่นะกูดันรถอยู่ ผมฮิวไม่ได้เลย เปิดไปไหม
ไม่ตาย
เฮ้ยเราตาย ข้างหลัง ไม่มีฮิว โอ้โหไล่ยิงกูเลยไอ้สัตว์ นาทีหนึ่ง
Sixty seconds remaining.
This city's mine,
Hey.
and it's staying mine.
Well met. What's the hold up? Get that thing moving. Loud and clear.
Maximum velocity!
นานจังวะ
นะฮะ
Hey.
คือไฮกราวอีกแล้ว เก่งจริง แยกเดี่ยวอีกแล้วโดนลุมอีกแล้วสวยเลย อืม
I need you, Gracie.
ดูฟิตตายกูฆ่าดูฟิต อยู่ด้วยไหม
ตายจะตาย
โอ้โหไอ้เหี้ยที่รถที่รถที่รถ แล้ว
เดินไว้
โอ้โหโซเยอร์วิ่งมาไล่ยิงกูเลยสัตว์
วิ่งหนีกูมา
เนี่ยโอ้โห ได้ดิเฮียดิวเอสเอาหน่อยดิไอ้ที่แบ็คไม่โอ้โห มันไม่มีอะไรแล้วตอนนั้นน่ะ
Let's increase our pace.
เข้าเข้า โอ้โห
มันวิ่งหนีกูจะไปหามึงจะไปเจอมึง
เออป่วยละยิงกูหมดแม็กเลยสัตว์
To zero. Switching sides. Prepare your defenses. Select your hero.
มีเฟนมา
ทำไมโซเยอร์เรามันไม่มันไม่เหมือนฝั่งนู้นหรอกวะมันรู้ตัวว่ามันโดนเล็งอยู่มันวิ่งหนีเลยเลยโซเยอร์ทีมเราดูฟิกกระโดดเข้าเข้าหามันแท้ๆมันยังยืนยิงใครอยู่ก็ไม่รู้ นี่ไงซาเลียตัวเด็ด ที่สุด
จังแรดกว่าทำไมจังแรดกว่า มันกว้างอยู่นะ
โซเยอร์มาแล้วหนึ่ง
Over there. Five, four, three, two, one. Attackers incoming. The payload is not stop the payload. Protecting you.
ตัวไม่อ้อมหลังนะกูเป็นนี้เสียง ไม่ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่มีข้างล่าง ไปที่ฮิวเสร็จแล้ว โอ้โห ฮิวนะ
ฟาร่า รอ skill ก่อน ก้าวไม่ทัน ไอ้เหี้ย โอ้โห
กูอยู่ไกลมากอะนะ แบ็คอย่าอย่าเข้าลึกมากนะกูอยู่ไกลแบบไกลเลยเพื่อหลบ มุมมัน เวรกรรมยังแรป บัชชันน่าจะเซฟกว่านี้แม่งเสียอันติเพอร์เซบัชชันนั้นน่ะ น่าจะแบบอันตาเลียเปิดอันติแล้วอันตินี้สวน ยังไม่ได้ สวยไป นาทีเดียว
ชาร์จอย่างเดียว
กูตายกูหลบกูหลบ กูจะตายโอ้ย กูอีอี
โอ้
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
แหมหวังจะอันติอัดจับไว้ตายเลยเนี่ยเมื่อกี้
อืมกูว่ามันทำกันแหละ <laughs> รอดได้ยังไง แม่งตายก่อนใช่ไหม
มีโล่ทันพอดี บวกกับเซนส์กูด้วยแหละ โอเคโซเยอร์ขยันอ้อมนะขี้อ้อมนะเราอะ
ก็ไหนทาเลีย
กำลังไปกำลังไปไปรับ
โอ้โหไฟแรกเว้ย สวยงามโอ้ยถือว่าดื้อ เฮ้ยยืนมุมดีด้วย แล้วมันฆ่ามันต้องฆ่าแทงให้ได้นะ ให้ตายมาให้
Play of the game.
เย่ว่ะ เออตายทีเหี้ย สัตว์ เอาโถ ไม่น่าเลย
โอ้ย
โอ้